สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
วันนี้เป็นไงมาร่วมงานแถลงข่าว WhyFest
ก็รู้สึกตื่นเต้นมากครับ เพราะว่าปกติแล้วก็คือเราร้องเพลงใน fan meeting ของเรา แล้วก็อันเนี้ยถือว่าเป็นครั้งแรกที่เราได้ร้องท่ามกลางแบบธรรมชาติป่าเขา แล้วก็เขาเรียกว่าครั้งที่แล้วเราทำม่องเบี้ย on the beach คือริมทะเล อันเนี้ยจะเป็นแบบภูเขาบ้าง ก็ไม่เคยมีโอกาสได้ทำก็คิดว่าแฟนๆที่มาน่าจะแบบน่าจะเห็นอะไรใหม่ๆจากพวกเรา
ใช่ ใช่แล้วก็เขาเรียกว่าได้ร่วมงานกับศิลปินแบบอุ้ยเบอร์ต้นๆของประเทศไทยแล้วก็เขาเรียกว่าได้เจอศิลปินท่านอื่นด้วยอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเอ้ยจริงๆก็น่าจะสนุกมากๆก็พอมาแถลงข่าวก็รู้เลยว่าวันนั้นต้องแบบสนุกมากๆแน่
ใช่ ใช่ ใช
enjoy แน่แล้วก็คนที่มาดูเนี่ยคุ้มคุ้มแบบคุ้มสุดๆเลย
่
อ่าแล้วจะมีเราจะมี collab กับศิลปินท่านไหนพิเศษหรือ
อุ้ย
อุ้ย
อันนี้เขาเรียกว่า
ต้องอุบไว้จริงๆครับเพราะว่าไม่อยากให้ทุกคนคาดหวัง
ต้อง นะมันต้องเก็บไว้ก่อน
อยากให้ทุกคนไปแล้ว อุ้ยจริงเหรอ collab กันด้วยเหรอ อยากให้เป็น mood นั้นมากกว่า
อ่าถ้าอย่างนั้นแสดงว่ามี
ก็ maybe
เอ้ย
เออใช่ไหมอ่าเราเตรียมเราเตรียมโชว์อะไรพิเศษไหมสำหรับแฟนๆเพื่องานนี้
ก็จริงๆเราเป็นตัวแทนเนาะจริงๆเราจะไปกันถึงหกคนเลยก็คือ The Dragon นะครับ
อืม
ก็จะมีเพลงใหม่ที่ไม่เคยเขาเรียกว่าไปร้องที่ไหน แล้วก็มีเพลงใหม่ของพวกเราสองคนด้วย
อืม
ก็คิดว่าน่าจะได้รับชมรับฟังกันในวันนั้นด้วยครับ
อ่าอ่ะเรียกว่าแฟนๆห้ามพลาดเลยเพราะว่าพิเศษเพื่องานนี้โดยเฉพาะ
ใช
ใช่ครับก็คือเป็นสิ่งที่เราตั้งใจมากๆแล้วก็แอบซุ่มซ้อมด้วยเพราะช่วงนี้ก็งานเยอะก็แบบเสร็จงานก็มาเขาเรียกว่ามาซ้อมกันอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกว่าอยากให้แฟนๆได้เห็นโชว์ของพวกเราแล้วก็ได้ยินเสียงเพลงที่พวกเราตั้งใจร้องให้ทุกคนฟังด้วยแล้วก็มา
่
enjoy กันท่ามกลางธรรมชาติด้วยใช่
ครับ
อ่ะและอย่างในงาน activity มันค่อนข้างที่จะเยอะมากเราแบบอยากจะชวนแฟนๆเล่นอะไร
เครียดมาก คือตัวเองอะอยากไปทำเองด้วย
เออ
คืออยากจะบอกนะครับ แฟนๆ ทุกคนที่มาอย่าลืมไปเล่น activity นะครับ มันเยอะมากๆ ผมอาจจะไม่มีโอกาสได้เล่นทุกทุก activity ก็อยากให้แฟนๆ เป็นตัวแทนของ มอสแบงค์ ไปเล่นแทนให้หน่อย แล้วก็ใส่แฮชแท็กเรามา เพราะฉะนั้นเราจะได้เข้าไปอ่านแล้วก็เข้าไปดูว่ามีแบบอ่ะเขาเรียกว่า activity อะไรบ้าง แต่แน่ๆเลยอยากไปถ่ายรูปกับบอลลูน
ใช่ อื
ใช่ เพราะว่าชอบ
ม
ได้แล้วล่ะต้องขอร้องพี่ตาโตสักนิด
ใช่ ใช่
ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่ะถามถึง costume วันนี้หน่อยดีกว่า เล่นใหญ่จัดเต็มมากคุณกะว่าแจ้งเกิดกันเลย
costume
เอาจริงตอนแรกเราคิดหนักนะว่าเอ้ย Carnival เราจะทำยังไงดีอะเราจะเลือกธีมอะไรมาเสื้อผ้าสีนี้อะไรเงี้ยเขาก็แบบมีบีฟสีไปนะว่าเออแบบไหนแล้วก็ตัวอย่างแบบไหนซึ่งเอาพูดตามตรงก็เครียดว่าจะเอาแบบไหนดี
คือเราเป็นคนที่ชอบการแต่งตัวอยู่แล้ว
ใช
ก็รู้สึก่ว่าไม่อยากให้ทุกๆการเขาเรียกว่าการการเขาเรียกว่าทุกๆการออกงานของเราอะอยากให้ทุกคนแบบว้าวอยากให้ทุกคนแบบสะพรึงในทุกๆครั้ง อย่างเนี้ยเป็นเป็นแบบเขาเรียกว่าแค่แถลงข่าวอะไรเงี้ยแต่เราก็อยากจะจัดเต็ม ทุกคนจะได้รู้ว่าเฮ้ยวันจริงอ่ะจัดเต็มกว่านี้
เออ
อันนี้แค่แค่ชุดแถลงข่าวเท่านั้น
เออแถลงข่าวยัง
อ่ะยังแบกหมีมาทั้งตัวเลย
เออ
<laughs>
อันนี้ยังมีข้างล่างอีกนะคุณแบงค์
จริงๆ ความลับคืออะไรรู้ไหมครับ จริงๆเอ่อตุ๊กตาหลายตัวเลยรวมถึงตัวข้างหลังนี้ด้วย ก็คือเป็นตุ๊กตาที่แฟนๆอ่ะให้เรามา
แฟนคลับให้มา
เราก็เอามาทำให้เกิดประโยชน์ เพราะว่าเราชอบแต่งตัว เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถถือตุ๊กตาไปได้เยอะๆ เราอุ๊ยทำยังไงให้สามารถ mix and match ได้ก็เลยกลายเป็นชุดนี้ขึ้นมา เขาเรียกว่าเป็นชุดเอ่อเขาเรียกว่า circus ละครสัตว์อะไรเงี้ย
เรียกว่าแฟนๆก็อยู่ติดตัวเราไปตลอด
ใช่ ติดกันไปเลยยาว
ใครที่จำตุ๊กตาตัวเองได้นะครับอย่าลืมแคปแล้วก็เม้นต์มาด้วย
ๆ ใช
เอออันนี้ขอ่งฉันอันนี้ของฉัน
เออ
ใช่
อ่าอ่ะ อี พี ห้าจบไปละซีรีส์เรา
ว้าย
เฮ้ย
ชอบกันหรือเปล่า อี พี ห้า
แต่ว่าพวกคุณรู้ตัวไหมว่าพวกคุณทำแฟนคลับพวกคุณค้างมาก
ว้าย
จริงเหรอ
ทำไมฮะทำไมทำไม
ๆใช่เขาบอกว่าค้างว่าเฮ้ยมันไม่น่าตัดจบตอนนี้เนี่ยมันต้องไปอีกสี่อะไร
อ๋อ ก็เดี๋ยว อี พี หกก็ต่อยาว
เออ
เอาจริงๆผมรู้สึกว่ามันเป็นมันเป็น อี พี ที่ผมชอบมากแล้วก็เป็น อี พี ที่รู้สึกว่าอิ่มอกอิ่มใจแล้วก็เป็นซีนที่อยากให้ทุกคนเห็นมาตลอดเคย spoil มาตลอดว่าเป็นเป็นซีนเต้นรำที่ ไม่ใช่เต้นรำธรรมดาทั่วไปเออก็จะเห็นกันแล้วว่ามันเต้นรำแบบไหน
ๆ ใช่
ก็สนุกสนานกันไป
ใช่ เพราะว่าอย่างที่บอกทุกๆ ครั้งที่เรามีซีน love scene เนี่ย มันจะไม่ใช่ love scene ที่อยู่บนเตียง มันจะเป็น love scene ที่มีศิลปะ แล้วก็มีวาทะในแต่ละแต่ละซีนไป อย่างซีนนี้ก็เป็นการเต้นรำก็คือเอาเขาเรียกว่าเสียงเพลงมาเป็นเขาเรียกว่าประสานระหว่างการขยับตัวแล้วก็การมี love scene เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นอะไรที่แบบใหม่ๆสำหรับพวกเรา ก็หวังว่าแฟนๆน่ะน่าจะชอบ แล้วก็น่าจะแบบว่าทำให้แบบมีความสุขได้
อ่า มอสแล้วมอสว่าไง
ก็เอาจริงๆผมรู้สึกว่า ทุกอย่างที่เกิดขึ้นใน อี พี ห้า มันเป็นสิ่งที่พวกเราแบบพิถีพิถันมากหรือทุก อี พี แหละแต่ว่ามันมันเห็นแค่ อี พี ห้า ไงก็ก็เลยบอกว่าทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมันคือสิ่งที่พวกเราพิถีพิถันมากนะครับก็อยากเห็น love scene หรืออย่างซีนบอกรักต่างๆเงี้ยทุกอย่างมันมันค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆทำแล้วก็ทำให้ทุกคนรู้สึกว่าเอออยากมีแบบนี้บ้างอยากให้ทุกอย่างของเราแบบเป็นแบบในเรื่องจางอะไรเงี้ยเพราะว่าทุกอย่างมันคือเป็นสิ่งที่เราตั้งใจแล้วก็ แบบอยากให้ทุกคนดูแล้วก็เอ้ย เนี่ยแหละสิ่งที่ฉันต้องการ
ทีเนี้ยเราทำคอนเทนต์เต้นรำเมื่อไหร่แฟนๆก็จะนึกถึงซีนนั้นเลย ก็แบบอุ๊ย อันนี้เต้นรำหรือว่าทำอะไรคะนี่ก็ก็จะเป็นอีกหนึ่ง mood อีกหนึ่ง vibe ที่เราอยากให้แฟนๆได้รู้ว่าเฮ้ยจริง ๆ แล้วตัวละครเอ่อสลินกับเอ่อพี่ซันเนี่ยจริงๆก็มีความเป็นมอสแบงค์อยู่
อ่า
ก็มีความเขาเรียกถ่ายทอด จริง ๆ พอเขาเรียกว่านิยายมันมีความเป็นตัวเราพวกเราสูง เราก็เลยพยายามอยากจะ represent ความเป็นตัวเราออกมาด้วยอะไรเงี้ยก็เลยเกิดมาเป็นซีนนั้นที่ทุกคนได้เห็นนะครับ
ครับ นั่นล่ะ
อ่ะเห็นอย่างวันก่อนเราบอกว่าเราเตรียมแผนสำหรับคู่ของเราทั้งคู่ไว้แล้ว
อุ้ย
เฮ้ย
ที่เราจำได้ เออ
ก็จะบอกว่าเราจะไปถ่ายกันพรุ่งนี้
yes ก็เดี๋ยวบินพรุ่งนี้เช้าครับเดี๋ยวเสร็จ
อุ้ย ไม่ต้องพูดเยอะ
เอ้ย
เดี๋ยวโป๊ะเธอเอาโป๊ะตลอดเลย
จริง
เดี๋ยวบินพรุ่งนี้ครับ
ไม่บินอะไรไม่มีบินนั่งรถเฉยๆ
เดินไป
เอาเหรอเอาเดิน
เดิน ไม่ได้ไปไหนไกล
เออ
เชิญเพื่อนละ
อยากให้เซอร์ไพรส์เพราะว่าพูดตรงไม่อยากไม่อยากออกมา spoil อะไรเยอะ เพราะว่าเดี๋ยวคาดหวัง ไม่อยากให้ทุกคนคาดหวังอยากให้ทุกคนแบบเฮ้ย ทุกอย่างที่เกิดขึ้นจากพวกเราอยากให้เป็นเซอร์ไพรส์เพราะว่าเราอยากจะเป็นเซอร์ไพรส์ของทุกๆคนในทุกๆวันนะครับ
เฮ้ย
ใช่พูดละ
ไม่พูดอะไรฮะ
ฉันโปละบินแล้วหนึ่ง
แกชอบโป๊ะ
ฉันมาดูคนจีบกันเหรอ อ่ะค่ะแล้วเดี๋ยวงาน fan fest เนี้ย เราจะมี vlog ให้แฟนๆได้ดู
มีครับ เพราะว่าด้วยความที่เรามีถึงหกคนเราก็จะถ่ายเบื้องหลังว่าคือจริงๆอ่ะต่อให้เขาเรียกว่า เรารู้สึกว่าเรื่องเขาเรียกว่างานเนี้ยมันเป็นงานแรก ๆของเราแล้วก็เป็นความทรงจำของทั้งหกคนเดอะดากอนด้วยเราก็เลยอยากจะเก็บไว้เป็นประสบการณ์ว่าเฮ้ยกว่าเราจะได้ขึ้นเวที กว่าเราจะนั่งรถไปเบื้องหลังอะไรมันเป็นยังไงก็คิดว่าอยากจะถ่ายทอดให้แฟนๆได้เห็นความวุ่นวายเละเทะของพวกเรา ว่ามันเป็นยังไงกว่าจะเกิดขึ้นมาเป็นแบบรูปเป็นร่างบนเวทีอะไรเงี้ยครับ ก็เดี๋ยวจะมีถ่ายให้ทำแน่นอน
ถ่ายให้ทำ
ถ่ายให้ทำ
ให้ภาพ
ถ่ายให้ดู
ไปดู
ภาพรวม
เออ โอเค
ครับ
สุดท้ายแล้วให้ทั้งคู่ฝากทุกอย่าง
โอเค ฝากทุกอย่างอ่ะ everything ก็ฝากด้วยนะครับผม ซีรีส์ที่พวกเราพูดไปตะกี้ก็คือ Sunset เอ็กซ์ วาย เพียงชาลัยนะครับ ก็สนุกสนานแน่นอน อี พี ห้า ที่เพิ่งจบไปก็เขาเรียกว่าอิ่มหนำสำราญ แต่ว่าสิ่งที่จะมาถึงต่อจากนี้ไปนะครับ ถึง อี พี สอง เราพูดว่าเป็นสิ่งที่ ทุกคนคาดหวังแน่นอน แล้วก็ดีขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไปแบบดีเพิ่มมากขึ้นแน่นอนนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับผม Sunset เอ็กซ์ วาย เพียงชาลัยครับผม on ทุกวันเสาร์นะครับ ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด เวลาสี่ทุ่มสิบห้า ไม่ดึกมากนะครับ ก็สนุกมาก แล้วก็ดูย้อนหลัง uncut แบบแซบๆ แบบ อุ้ย ว้าว
แบบว้าว
Amazing ได้ที่ ไอ ชี อี หรือ เว็บ ไอ คิว ดอท คอม นะครับ ทุกวันเสาร์เวลาห้าทุ่มตรงครับ
แล้วก็ฝากงานอ่า WhyFestivalCarnivalCharity ด้วยนะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่านอกจากจะได้ฟังเสียงพวกเราท่ามกลางเขาแล้วเนี่ย ทุกคนก็เหมือนเป็นการ charity เพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยจากหักค่าใช้จ่ายแล้วเราจะเอาส่งให้กับโรงพยาบาลภาคกลางด้วย เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นการเขาเรียกว่าอิ่มบุญอิ่มใจอิ่มความสุขก็อยากให้ทุกคนเชิญชวนมางานนี้ด้วยนะครับ
อืม
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
ขอบคุณครับ